ครับสวัสดีครับ PONG KHAENKON FISHING ฮะ อ่าวันนี้มาส่งลูกสาวพอดีเจอ วิ่งผ่านหลายรอบแล้วครับผมเจอหมายสวยมีแมคโครเขาลอกเอาเอาพวกวัชพืชน้ำขึ้นครับ วันนี้เลยเตรียมอุปกรณ์มาด้วย ครับวันนี้จะใช้เหยื่อแอร์ไลน์ครับผม บายเด็กตกปลาผมว่า หมาเลยเหยื่อตัวเนี้ย ไปกันเลย หมายแรกครับ หมายค่อนข้างสวยเลยฮะ อืมมีมีขึ้นครับมีมีตอดครับ มีตอดครับ ขยับไปหน่อย อยู่ครับผม วิ่งออกมาฟัดเลย ย่าหนึ่งแต้มครับผม นี่ฮะ ปลาช่อน ข้างทาง ประสบความสำเร็จฮะ ครับ หนึ่งแต้มครับผม เหยื่อแอร์ไลน์ ครับไปกันต่อครับผม แล้วว่ามีตัวจริงๆด้วย หมายมันพลาดไม่ได้อยู่แล้ว ที่ย้ำๆออกมาเลย มีตัวเป็นโดนะ ถ้ามีตัวตีย้ำๆออกแน่นอนฮะ จำค่อนข้างต้องให้ต่อเนื่องหน่อย แม่มีตามมีตาม มีตาม อืมไม่ตามครับ ขึ้นมาจากใต้น้ำเลยตรงเนี้ย เห็นไหม ไปย้ายหมายครับ อยู่ฝั่งโน้นนะครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นประตูน้ำนะ ไม่มีก็เปลี่ยน อันนี้จะเป็นจอก เป็นคลองที่เขาแซะ ก็จะพืชพวกผักตบขึ้นนะ ก็จะมีจอกลำไรลำไรเนี่ยผมว่าเนี่ยหมายเด็ดเลยแหละอันเนี้ย นี่ถ้ามีตัวนะ เป็นโดนเลยมันก็มีโอกาสมีตัวสูงอะ ค่อยๆเดินเหยื่อ มีช่องว่างหยอดเข้าไป เช้านี้ก็พอแค่นี้ก่อนครับผม เดี๋ยววันหลังจะมาตามเดินคลองนี้ เอาเก็บผักตบขึ้นไปแล้วเนี่ยน่าสนใจมากเลยมีเวลาเนี่ยนะเดี๋ยวผมต้องไปทำงานครับผมเช้านี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ก็หนึ่งแต้มครับสวยๆเลย มีกับข้าวแล้ว วันนี้ก็ เพียงแค่นี้ก่อน ไงก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ